สวัสดีเจ้า เมนูไทบ้านวันนี้แม่จะแก๋งบ่าหนุนก้นตังนะเจ้า แก๋งใส่ผักละผักแค ใส่บะเขือส้มน้อยนะเจ้า อันนี้ก็วัตถุดิบหลักของเฮานะเจ้า ขนุนอ่อนนะเจ้า ขนุนแก่แก๋งบ่ลำนะเจ้า ก่อนตี้จะเอาไปแก๋งก็เอามาปอกเปลือกเหียก่อนนะเจ้า วิธีปอกเปลือกก็ต้องเอาน้ำมันมาชุบมีดชุบมือเหียก่อนนะเจ้า อันยางมันจะติดมีดติดมือนะเจ้า แล้วก็มีถุงพลาสติกเหียน้อยก็ดีนะเจ้า แล้วก็เอาไว้รูดยางนะเจ้า ขนุนอ่อนสดๆ นี่ยางจะบ่เยอะเท่าขนุนตี้เฮาเก็บมานะเจ้า เก็บมาวันสองวันนี่ยางมันจะเหนียวนะเจ้า ถ้าสดๆ นี่ยางจะบ่ค่อยเยอะเต้าใดนะเจ้า ปอกเสร็จเรียบร้อยก็มาสับเป๋นชิ้นเป๋นชิ้นนะเจ้า ก็เดี๋ยวเฮาก็จะปาดไส้ก๋างทิ้งไป แล้วก็มาสับเป๋นชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะเจ้า แก๋งขนุนแต่ละบ้านก็บ่เหมือนกั๋นนะเจ้า บางบ้านเปิ้นก็สับๆ บางบ้านก็ฟักๆ นะเจ้า ส่วนแม่นี่จะหั่นเป๋นก้อมเป๋นแก้มอย่างอี้นะเจ้า เป๋นชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะเจ้า เสร็จเรียบร้อยก็แช่น้ำไว้ก่อนนะเจ้า มันจะบ่เซ้าบ่หมานนะเจ้า ย้ายไปหน้าเตานะเจ้า ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไป กระเทียมลงไปเจียวนะเจ้า พริกแก๋งลงไปคั่วนะเจ้า วันนี้เฮาจะแก๋งใส่กระดูกหมูนะเจ้า คั่วพริกจ๋นหอมคึหอมขึ้นนะเจ้า กระดูกหมูใส่ลงไปนะเจ้า เอาไปคั่วไปรวนเหียก่อนนะเจ้า อันนี้สูตรของแม่นะเจ้า แต่ละบ้านแต่ละจองก็ทำบ่เหมือนกั๋นนะเจ้า ถ้าแก๋งใส่ป๋าแห้งก็บ่ต้องคั่วนะเจ้า แก๋งลวดไปเลยนะเจ้า แต่ถ้าเป๋นแก๋งใส่หมูเนี่ยมันของดิบเนาะ เอามาคั่วเหียก่อนนะเจ้า หอมได้ตี้ก็ใส่น้ำลงไปนะเจ้า ตั้งทิ้งไว้เดือดบะลัดบะลัดบะลัดอยู่หั้นนะเจ้า มาปรุงรสเพิ่มเติมนะเจ้า เฮาบ่ได้ต๋ำพริกแก๋งนะเจ้า ชูรสเล็กน้อย รสดีนิดหน่อยนะเจ้า ขาดบ่ได้ก็น้ำปลาฮ้าใส่ลงไปนักๆ นะเจ้า ต๋ามด้วยขนุนนะเจ้า บางลูกก็เปื่อยง่าย บางลูกก็เปื่อยยากนะเจ้า ขนุนแต่ละต้นนี่ก็บ่เหมือนกั๋นนะเจ้า รสชาติก็แตกต่างกั๋นตวยนะเจ้า บางลูกก็ฝาดนะเจ้า <laughs> แล้วแต่นะเจ้า ถ้าต้นไหนแก๋งลำก็เด็ดมาเจือน้อยนึ่งนะเจ้า ตั้งเดือดบะลัดบะลัดบะลัดอยู่หั้นนะเจ้า มันเปื่อยยากนะเจ้า อันนี้ก็น่าจะใก้จะสุกแล้วนะเจ้า รอสักกำนึ่งนะเจ้า สุกเรียบร้อยก็มาชิมรสชิมชาติ จ๋างหยังก็ใส่ลงไปนะเจ้า ถ้าบ่จ๋างหยังก็บะเขือส้มน้อยใส่ลงไปนะ แก๋งบ่าหนุนเนี่ยมันจะส้มอ่อมหล่อมนะเจ้า ส้มนำน้อยนึ่งนะเจ้า จะเป๋นบะขามเปียกใส่ก็ได้นะเจ้า ชะอมใส่ลงไปนะเจ้า คนเมืองเปิ้นฮ้องผักละนะเจ้า ชะอมสุกสักกำก็จะปิดท้ายด้วยผักแค คือใบชะพลูนะเจ้า ใส่ใบชะพลูลงไปเนี่ยหอมคึหอมขึ้นนะเจ้า แก๋งบ่าหนุนนี่ขาดบ่ได้นะเจ้า แก๋งบ่าหนุนแก๋งปี๋เนี่ยเจ้า ขาดผักละผักแคเนี่ยปู๊ดตื่นนะเจ้า มันจะหอมตรงผักละผักแคนี่แหละเจ้า อันนี้ก็สุกเรียบร้อยแล้วนะเจ้า เมนูง่ายๆ เมนูไทบ้านนะเจ้า ตักใส่ถ้วยใส่ชามได้เลยนะเจ้า แก๋งบ่าหนุนใส่กระดูกหมู ใส่ผักละผักแคเจ้า